ท่านจงระมัดระวังในการดำเนินชีวิต เอเฟซัสบทที่ 5 ข้อที่ 15 เราอยู่ในดินแดนของศัตรู ที่ล้อมรอบไปด้วยการทดลอง และเรามีจิตใจที่ไม่ซื่อตรง พระเยซูตายเพื่อช่วยให้เราหลุดพ้น และกลับมีชีวิตอีกครั้ง เป้าหมายชีวิตของเราคือถวายเกียรติแด่พระองค์ ในทุกสิ่ง ที่เราพูดหรือทำ ในความรักแท้ พระเจ้าได้ให้คำสัญญาอันล้ำค่าแก่เรา ในพระคัมภีร์ว่า พระองค์จะช่วยเรา และพระวิญญาณบริสุทธิ์จะสอนเรา นำทางเราและปลอบโยนเรา โลกนี้ไม่ใช่บ้านของเรา เราจะต้อง ไม่ให้ครอบครัวของซาตาน มาเป็นผู้ร่วมทางใกล้ชิดของเรา ความร่ำรวย เกียรติ และความสนุกสนาน ไม่ใช่เป้าหมายหลักของเรา เราจะต้องเฝ้าระวัง และอธิษฐาน พึ่งพาพระเยซู และเพลิดเพลินใจ ในความสนิทสนมกับ พระองค์ จงจับจ้องไปที่พระเยซู ให้พระองค์เป็นแบบอย่างของคุณ และหลีกเลี่ยงความชั่วร้าย ในทุกรูปแบบ ความสุขมีแก่คนเหล่านั้น ที่ไม่เดินตามรอยเท้าของคนชั่ว หรือยืนอยู่ในทางของคนบาป หรือนั่งอยู่ในที่นั่ง ของคนชอบเยาะเย้ย แต่พวกเขาปีติยินดี ในบทบัญญัติ ขององค์พระผู้เป็นเจ้า และใคร่ครวญบทบัญญัตินั้น ทั้ง กลางวัน และกลางคืน สดุดีบทที่1ข้อที่1ถึงข้อที่2